สวัสดีครับพี่น้อง ชาวไร่มันสำปะหลังทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีก กับผมลุงสอน คนนอนนานะครับ ครับมาพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ครับมาพ้อกันมื้อนี้ก็อากาศหนาวเนาะครับพี่น้อง อุณหภูมิลดลงนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง ชาวไร่มันสำปะหลัง ทุกคนนะครับ จงรักษาสุขภาพ ร่างกายของเจ้าของนะครับ ให้มีความแข็งแรง ให้มีความอบอุ่นอยู่สม่ำเสมอนะครับ พี่น้องเด้อ อากาศหนาวจังซี่นะครับ อุณหภูมิในร่างกายของเฮาอาจปรับตัวบ่ทันนะครับ อาจเฮ็ดให้พี่น้องบ่สบายได้นะครับ ผมลุงสอนเองก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านทุกคน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยกันทุกคนเด้อครับ พี่น้องเด้อ ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็มีราคามันสำปะหลังมาแจ้ง กับพี่น้องอีกคือเก่านะครับ ช่วงนี้ราคามันสำปะหลัง ปรับตัวขึ้น แบบรวดเร็วเลยครับพี่น้อง สืบเนื่องมาจาก มันสำปะหลังขาดแคลนนะครับ ตอนนี้ทางร้าน ที่เพิ่นรับซื้อมันรวมตามหมู่บ้านนะครับ หัวมันสดอ่าแทบจะบ่มีป้อนเข้าให้กับร้านนะครับ อ่านี่แหละ สาเหตุที่ ราคามันสำปะหลังปรับตัวขึ้นแบบกระทันหันนะครับ พี่น้องก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ มีรุ่นสามบาทนะครับ พี่น้องสำหรับราคามันรวมนะครับสำหรับมันรวมมีรุ่นถึงสามบาทต่อกิโลกรัมนะครับ พี่น้อง อ่าราคามันสำปะหลัง จากที่ดิ่งลงไปสุดๆนะครับอ่าราคาตอนนี้ดีดโตขึ้นมา ก็ดีใจนำพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับเด้อ ครับช่วงนี้ พี่น้องเฮาเพิ่นกำลัง อ่าปลูกมันนะครับ มันแล้งนะครับอ่าปลูกมันไปทารอฝนรอฝนของปีหกเก้านะครับ พี่น้อง ครับก็มาเริ่มเบิ่งราคากันเลยเนาะมาเริ่มจากราคามันรวมก่อนนะครับ มาเริ่มจากจังหวัดอุบลก่อนครับพี่น้อง มาเริ่มจากอำเภอนาเยียนะครับ มื้อนี้ครับร้านของพ่อใจ อำเภอนาเยียนะครับ พี่น้องมื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสด กิโลกรัมละสองบาทนะครับตันละ สองพัน สำหรับทางพิบูลนะครับ อ่าราคาทางอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ร้านของพอวิจารณ์พืชผลนะครับ มื้อนี้เพิ่นซื้ออยู่กิโลกรัมละสองบาทสิบสตางค์นะครับ พี่น้อง ตันละ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับอ่าสำหรับราคามันรวมนะครับ พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งราคา ของมันเสื้อแป้งนะครับพี่น้องอ่าไปเบิ่งราคาทางจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง มื้อนี้ทางโรงแป้งซี่ไว้ไว้โกบอนนะครับ อ่าอำเภอกาบเชิงนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสด เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่นปรับราคาขึ้นเด้อครับพี่น้อง จากวันก่อนนะครับเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากกิโลกรัมละสองบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับมื้อนี้เพิ่นปรับขึ้นไป เป็นสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับพี่น้อง สำหรับเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมื้อนี้สองบาทสี่สิบห้าสตางค์นะครับ อ่านี่ราคาที่เพิ่นปรับขึ้นล่าสุดนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งราคาทางจังหวัดนครราชสีมานะครับ โรงแป้งโชคยืนยงมื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสดนะครับ เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกิโลกรัมละสองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับพี่น้อง สำหรับเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์นะครับนี่ก็เป็นราคาที่เพิ่นปรับขึ้นใหม่ อ่าปรับขึ้นล่าสุดนะครับพี่น้องเด้อ ครับไปเบิ่งราคาของขอนแก่นครับบัดนี้ไปทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ โรงแป้งแก่นเจริญนะครับมื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละสามบาทเด้อครับพี่น้องตันละ สามพัน นะครับสำหรับเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับครับไปเบิ่งทางอุดรครับบัดนี้ จังหวัดอุดรธานีนะครับราคาสิเป็นจังไดครับพี่น้อง มื้อนี้ทางโรงแป้งเช่าวดีอีสานนะครับเพิ่นรับซื้อหัวมันสด เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิโลกรัมละสามบาทห้าสตางค์นะครับพี่น้อง สำหรับเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับ โอ้เป็นราคาที่เพิ่นซื้อสูงนะครับทางอุดรนะครับอ่าซื้อสูงกว่าขอนแก่นแล้วก็นครราชสีมานะครับพี่น้อง ไปเบิ่งราคาทางชัยภูมินะครับพี่น้อง บริษัทแป้งมันแสงเพชรครับพี่น้อง ราคาหัวมันสดนะครับเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เพิ่นซื้อกิโลกรัมละสามบาทยี่สิบสตางค์นะครับพี่น้องอู้ราคาสูงนะครับพี่น้องเด้อสามบาทยี่สิบสตางค์นะครับสำหรับทางบริษัทแป้งมันแสงเพชรนะครับ เสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ อ่ามาเบิงทางชัยภูมิคือกันครับพี่น้องอ่ามาเบิงอีกบริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์จำกัดนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสด เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละสามบาทยี่สิบสตางค์นะครับ อ่าสำหรับเสื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกิโลกรัมละสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ บริษัทแป้งมันแสงเพชรแล้วก็บริษัทธนวัฒน์ อินเตอร์สตาร์จำกัดนี่เพิ่นรับซื้อราคาซ้ำกันนะครับพี่น้อง มาเบิงราคาทางจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง บริษัทอีสานพรีเมียมสตาร์ทจำกัดนะครับ มื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสด เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิโลกรัมละ สามบาทห้าสตางค์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับ ไปเบิ่งราคาทางจังหวัดเลยนะครับพี่น้อง ทางโรงแป้งมันจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับ มื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสดเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกิโลกรัมละ สามบาทห้าสตางค์นะครับ สำหรับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองบาทหกสิบห้าสตางค์นะครับ ไปเบิ่งราคาทางลพบุรีนะครับพี่น้องลานมัน เจริญทรัพย์พืชผลนะครับ มื้อนี้เพิ่นรับซื้อหัวมันสด เสื้อแป้ง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ กิโลกรัมละ สองบาทสี่สิบสตางค์นะครับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบสตางค์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองบาทยี่สิบสตางค์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสิบสตางค์นะครับ อ่าสำหรับราคาทางจังหวัดลพบุรีนะครับ ครับนี่เป็นราคาของมันเสื้อแป้งนะครับแต่ละจังหวัดนะครับแต่ละโรงแป้งนะครับอ่าเพิ่นได้ปรับราคาขึ้นใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ผมลุงสอนเองก็ได้นำข้อมูล ของเพิ่นนะครับมาแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลัง ครับมาเบิ่งราคาของโรงแป้งนะครับจากทางจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้องอ่าว่าแต่ละ โรงแป้งนะครับแต่ละอำเภอเพิ่นรับซื้ออ่าราคา หลายปานใดนะครับมื้อนี้ ครับมาเริ่มเบิ่งจากอำเภอเมืองนะครับ มื้อนี้เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นรับซื้ออยู่กิโลกรัมละ สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ สำหรับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบห้าสตางค์ อำเภอปากธงชัยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบห้าสตางค์ สีคิ้ว เสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์หนองบุญมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบสตางค์ คอนบุรี สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทหกสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบห้าสตางค์ เสริงสาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามบาทห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทหกสิบห้าสตางค์ พิมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาท เจ็ดสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบสตางค์ ด่านขุนทด เสื้อแป้ง สามสิบเป เปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสี่สิบสตางค์ ขามทะเลสอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์ ชุมพวง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทสามสิบห้าสตางค์ บัวใหญ่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาทเก้าสิบสตางค์ ส่วนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองบาทห้าสิบสตางค์นะครับนี่ก็เป็นราคาจากทางโรงแป้งจังหวัดนครราชสีมานะครับ แต่ละอำเภอนะครับโรงแป้งแต่ละอำเภออ่าราคาก็ แตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับ เสื้อแป้งนะครับเปอร์เซ็นต์ของเสื้อแป้งนะครับพี่น้องอ่านี่เป็นราคาของเพิ่นนะครับที่ผมลุงสอนก็ได้นำข้อมูลอ่าราคาการรับซื้อของเพิ่นในมื้อนี้นะครับมาแจ้งกับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลัง ฟังราคามันสำปะหลังแล้ว อ่าพอมีกำลังใจขึ้นมาจักหน่อยเนาะครับเนาะบ่คาดฝันเลยครับ ในที่สุดกะถึงสองบาทนะครับพี่น้องสำหรับราคามันรวม อ่ามันบ่วัด เสื้อแป้งนะครับพี่น้อง สำหรับโรงแป้งนะครับตอนนี้ก็คือยังจังหวัดชัยภูมินะครับที่เพิ่นรับซื้อ อ่ากิโลกรัมละ สามบาท ยี่สิบสตางค์นะครับต่อกิโลกรัมสำหรับเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องอ่าเป็นราคาที่เพิ่น อ่าเป็นจังหวัดที่เพิ่นรับซื้อสูงกว่าหมู่นะครับในเขตภาคอีสานตอนนี้นะครับสำหรับทางโรงแป้งแสงเพชรแล้วก็บริษัท ธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์จำกัดนะครับพี่น้องอ่าสองโรงแป้งเนี่ยครับ อ่าที่เพิ่นรับซื้อ ในราคาค่อนข้างสูงกว่าหมู่นะครับอ่าเพิ่นรับซื้อสูงแห้งนะครับสำหรับทางจังหวัดชัยภูมิ อ่าส่วนจังหวัดอื่นนะครับพี่น้องกะ อ่ารองลงมานะครับอ่าสามบาท ถึงสามบาทห้าสตางค์นะครับพี่น้อง ในปีหกเก้านะครับพี่น้องกะมาลุ้นกันอีกเบื้องนะครับอ่ามีลุ้นถึงสี่บาทนะครับพี่น้องสำหรับมันเสื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับมันรวม กะมีรุ่นถึงสามบาทนะครับพี่น้องอ่ามีรุ่นสามบาทนะครับตอนนี้กะ สองบาทสิบถึงยี่สิบสตางค์นะครับพี่น้องปีนี้นะครับพี่น้องอ่าบ่คาดว่าจะถึงสองบาทมันรวมนะครับกะยังถึงจนได้เนาะครับพี่น้องเนาะอ่าแบบบ่คาดฝันเลยครับช่วงก่อนหน้าราคามันสำปะหลังมันรวมนะครับอ่านิ่งอยู่บาทห้าสิบสตางค์ หกสิบสตางค์นะครับอ่าสำหรับทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผมเองกะบ่คาดฝันนะครับอ่าบ่คาดคิดแต่ตอนนี้ สองบาทถึงสองบาทสิบสตางค์ไปแล้วนะครับก็ดีใจนำ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร อ่าชาวไร่มันสำปะหลังนะครับเอา ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อครับเด้อสู้ๆกันต่อไปนะครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ผมลุงสอนคนนอนนานะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอฝากช่อง น้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับ อ่าให้อยู่กับอ่าพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลัง ไปอีกนานๆนะครับ พี่น้องอ่านี่ตัวนำแน่ครับอ่าช่องน้อยๆนะครับ พี่น้องเด้อ เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับ พี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ